ครับสวัสดีครับเจอกันอีกนะครับภาษาจีนจู้อินสำหรับคนไทยนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าหากสนใจเรียนภาษาจีนจู้อินก็เข้าไปใน YouTube นะครับก็พิมพ์คำว่า ภาษาจีนจู้อินสำหรับคนไทยนะครับท่านก็จะสามารถ เรียนตั้งแต่ บทแรกที่เราเรียนเปอร์เพอเมอร์เฟอร์ คือตัวจู้อินนะฮะจนถึงบทปัจจุบันนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึง ครั้งที่แล้วที่เราเรียนเรื่องยื่นตุ้ง ยื่นตุ้งก็คือการกีฬาหรือว่าการออกกำลังกายซึ่งเราได้เรียนไปแล้วใน paragraph แรกนะครับวันนี้เราจะมาต่อกันใน paragraph ที่เหลือนะครับ โอเค มาดูว่า paragraph ที่เหลือคือ paragraph ที่2เขาพูดถึงอะไรกันบ้างนะครับ你会玩足球吗？你会玩你会玩足球吗？ประโยคนี้เป็นประโยคคำถามนะครับเพราะว่ามีม้า มาอยู่ข้างหลังท้ายประโยคนะครับหนีหุยหวนจูฉิวมา จูฉิวพิงอินจู้อินเขาจู้ยังไงนะครับ จูจื้ออูจูหยางผิงจู จื้อ อูจู จื้ออูจูหยางผิงจูจื้อ อูจูหยางผิงจูจูฉิว อีเอาอิวชีอิวชิว จูฉิวแปลว่าฟุตบอล คุณเล่นฟุตบอลเป็นไหม หนีหุย หนีหุยก็คือเวลาถามว่าเป็นไม่เป็นสามารถหรือไม่สามารถก็ใช้คำว่าหุยหนีหุยคุณเป็น คุณเล่นหนีหุยหวนคุณเล่นเป็นไหม หนีหุยหวนมา เธอเล่นเป็นไหมคุณเล่นเป็นไหมเล่นอะไรจูฉิวฟุตบอลหนีหุยหวนจูฉิวมา วอปู้หุยหวนถ้าไม่เป็นก็บอกว่าปู้หุยปูหุย ถ้าเป็นก็บอกว่าหุย วอปูหุยหวน วอ ปู หุยหวน วอปู้หุยหวนฉันเล่นไม่เป็น หนีหุยอิ๋วหยุ่งมา เธอว่ายน้ำเป็นไหมหนี หุย อิ๋ว 泳吗อันนี้ก็เช่นกันนะครับถามมา会吗会吗会做什么会做就是游泳我问你就是你会游泳吗คุณว่ายน้ำเป็นไหม游泳游泳怎样注音来看 e o u 阳平游在这边右手 e o u e o u e e o u 阳平游游泳 u u n 泳上升泳 u u n u n 泳上升泳游泳แปลว่าว่ายน้ำ你会游泳吗？我会游泳。他回答你就是我会游泳。我会游泳。我会游泳。ฉันว่ายน้ำเป็น你的学校，你的学校有游泳池吗？有游泳游泳池吗？你的学校โรงเรียนของคุณ你的学校你的学校โรงเรียนของคุณ有มี游泳池游泳池就是สระว่ายน้ำก็คือโรงเรียนของคุณมีสระว่ายน้ำไหม池注音池阳平池池阳平池游泳池ก็คือสระว่ายน้ำ游泳池สระว่ายน้ำ有没有有吗有没有他回答就是没有没有没有ก็คือไม่มี没有ก็คือไม่มี我的学校没有游泳池没有เขาตอบยังไงนะครับเขาตอบว่าไม่มี我的学校โรงเรียนของฉันไม่有ไม่มี游泳池สระว่ายน้ำเพราะนั้นเขาตอบว่าโรงเรียนของฉันไม่มีสระว่ายน้ำอันนี้คือพารากราฟที่เหลือนะครับที่เราเรียนเกี่ยวกับเรื่อง ยื่นตุ้งยื่นตุ้งก็คือ การกีฬาหรือว่าการออกกำลังกายมาดูพารากราฟกันอีกครั้งแล้วก็อ่านแล้วก็แปลนะครับหนีหุย เธอเป็นไหม อวนเล่นหนีหุยอวนเธอเล่นเป็นไหมเล่นอะไรก็จูฉิวมา ก็คือจูฉิวฟุตบอลหนีหุยอวนจูฉิวมาเธอเล่นฟุตบอลเป็นไหม วอปูหุยอวนฉันเล่นไม่เป็น หนีหุยอิ๋วหยุงมาเยียงยุงสังซึงยุงหนีหุยอิ๋วหยุงมา วอหุยอิ๋วหยุงคุณว่ายน้ำเป็นไหมฉันว่ายน้ำเป็น你的学校โรงเรียนของคุณ อิ๋วอิ๋วหยุงฉือมา มีสระว่ายน้ำไหม没有ไม่มี我的学校โรงเรียนของฉัน没有游泳池ไม่มีสระว่ายน้ำนะครับ อีกครั้งนะครับยื่นตุ้งการกีฬาการออกกำลังกายหนีหุยหวนจูฉิวมา คุณเล่นฟุตบอลเป็นไหม我不会玩ฉันเล่นไม่เป็นหนีหุยอิ๋วหยุงมาคุณว่ายน้ำเป็นไหม我会游泳ฉันว่ายน้ำเป็น我的学校โรงเรียนของฉันอิ๋วอิ๋วหยุงฉือมา你的学校โรงเรียนของคุณ อิ๋วอิ๋วหยุงฉือมามีสระว่ายน้ำไหม没有ไม่มี我的学校โรงเรียนของฉัน没有ไม่มีอิ๋วหยุงฉือ ก็คือไม่มีสระว่ายน้ำนะครับ เพราะมาอ่านพร้อมกันอีกครั้งคราวนี้อ่านจะไม่แปลนะครับยื่นตุ้ง你会玩足球吗我不会玩你会游泳吗我会游泳我的你的学校有游泳池吗没有我的学校没有游泳池ก็นี่คือทั้งหมดของพารากราฟที่เกี่ยวกับยื่นตุ้งซึ่งเป็นพารากราฟที่2หรือว่าพารากราฟสุดท้ายนะครับหลังจากนั้นเราก็จะไปขึ้นเรื่องใหม่นะครับทีนี้เรามาหัดเขียนนะครับ หัดเขียนก็คือ อิ๋วหยุ่งฉือ อิ๋วหยุ่งฉือเริ่มต้นซ้ายนะครับซ้ายบนนะซานเตียนสวย1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8อิ๋วหยุ่ง1 2 3 4 5 6 7อิ๋วหยุ่งฉือ1 2 3 4 5 6นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ1 2 3 1 4 5 6 7 8 9 10 1อิ๋วหยุ่ง1 2 3 4 5 6 7ฉือ1 2 3 4 5 6อิ๋วหยุ่งฉือก็คือสระว่ายน้ำนะครับถ้าอิ๋วหยุ่ง2ตัวแปลว่าว่ายน้ำนะเพราะนั่นคือภาษาจีนจู้อินสำหรับคนไทยนะครับวิธีจู้อินก็คือการดึงเอาเปอเพอเมอเฟอเตอเทอเนเลอพวกนี้ มาใช้กับตัวนี้นะเพราะนั้นเวลาเราหาคำหมายความหมายหรือการออกเสียงของแต่ละคำ ที่เราสามารถที่จะเอาจำนวนขีดเนี้ยเข้าไปหาได้อย่างเช่น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับก็คือ หาก็คือหาอย่างนี้นะอย่างเช่นเนี่ยเขาจะมี นี่เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับการหาความหมายของแต่ละคำนะครับว่า เขาให้กี่ขีดนะครับ2ขีดเออหัวซานหัวเราก็ดูเข้าไปนะฮะ ว่าเราจะหากันยังไงนะครับอันนี้คือวิธีการหาคำศัพท์วิธีการออกเสียงในภาษาใน Dictionary ของภาษาจีนนะครับถ้าหากท่านมี โอกาสแล้วก็สามารถไปเดินร้านขายหนังสือแล้วก็หา Dictionary ภาษาจีนมาไว้ข้างกายนะครับเพราะอันนี้มันจำเป็นนะครับสำหรับการเรียนภาษาจีนไม่เฉพาะภาษาจีนนะครับแม้แต่ภาษาอื่นอย่างเช่นภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศส หรือเยอรมันหรือภาษาใดๆก็ตามจะต้องมี Dictionary นะครับเพราะว่า ภาษาต่างประเทศไม่ใช่ภาษาของเรานะครับภาษาของเราเป็นภาษาไทยเพราะนั้นเราจะต้องมีคู่มือก็คือ Dictionary หรือว่าภาษาจีนจื้อเตียนไว้ข้างกายเสมอนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้บทเรียนยื่นตุ้งก็จบเพียงแค่นี้นะครับส่วนบทต่อไปเราจะเรียนเรื่องอะไรเราก็มา พบกันอีกนะครับอย่าลืมนะครับภาษาจีนจูอินสำหรับคนไทยง่ายนิดเดียวนะครับเพียงแต่คุณมีความตั้งใจแล้วก็อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับภาษานะฮะ ก็สามารถเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าภาษาจีนจู้อินสำหรับคนไทยแค่นี้ท่านก็สามารถเรียนได้ทุกบททุกตอนที่สอนไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกดติดตามด้วยนะครับเพราะเป็นกำลังใจให้นะครับ เพื่อจะได้มีพลังในการหาสิ่งต่างๆ มาเรียนกันนะครับภาษาจีนจู้อินสำหรับคนไทยสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ